ปลดล็อกการเติบโต แผนธุรกิจสำหรับการขยายสาขาที่ต้องการเงินทุน การขยายสาขาคือโอกาสสำคัญที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตและเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ แต่การลงทุนที่เพิ่มขึ้นก็มาพร้อมกับความท้าทายในการหาแหล่งเงินทุนที่เหมาะสมแผนธุรกิจฉบับนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือที่คุณสามารถนำเสนอให้นักลงทุนได้อย่างมั่นใจ จุดเด่นของแผนธุรกิจ กลยุทธ์การขยายสาขาที่ชัดเจน แผนที่ละเอียดในการเลือกทำเล การจัดการด้านการดำเนินงาน และการตลาดสำหรับสาขาใหม่ การคาดการณ์ทางการเงินที่แม่นยำ งบประมาณ กระแสเงินสด และการวิเคราะห์จุดคุ้มทุน เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำกำไร การวิเคราะห์ผลตอบแทนการลงทุน ROI เศร้าชี้แจงผลตอบแทน ที่นักลงทุนจะได้รับและระยะเวลาที่คาดว่าจะคืนทุน ข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจ การวิเคราะห์ตลาด คู่แข่ง และโอกาสในการเติบโตในพื้นที่ใหม่ ดาวน์โหลดแผนธุรกิจฉบับเต็มเพื่อเป็นแนวทางของคุณได้ฟรี คลิกเลย